โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจรายงานผลบอลทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำวันค่ำคืนวันที่ สิบห้า เมษายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลวันที่ สิบหก เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube ของเราด้วยนะจ๊ะรายงานผลบอลเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลลีกาสองของเช็กก่อนเลยครับโพเซฟครับ เอาพ่ายกับทางด้านของวิโซจีน่าจิรวาไป สอง ประตูต่อ สี่ ผลฟุตบอลซูเปอร์คัพนะครับ ครูครับเสมอกับสเตโอบูคาเรสต์ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ใน เก้าสิบ นาทีนะครับ ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษ ซึ่งคราคูนั้นแม่นกว่านะครับ เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลกรุ๊ปสเตจนะครับ อันนี้ของลีกาตาร์นะครับ ผลก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นที่แข่งเวลาตีสามสิบห้านะครับ ตอนนี้ยังไม่อัปเดตสกอร์มาเลยนะครับ ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับลอตเทอร์แฮมครับพ่ายกับโคเวนทรีไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ นัดที่ สอง นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะกรานาดาไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ รวมผล สอง นัดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ผ่านเข้ารอบที่ประตูรวม สี่ ประตูต่อ ศูนย์ บียาร์เรอัลครับเอาชนะเดนาโมซาเกร็บไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง รวมผล สอง นัดนะครับบียาร์เรอัลครับผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม สาม ประตูต่อ หนึ่ง หมาป่าโรม่ากับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง รวมผล สอง นัดนะครับ โรม่าได้ผ่านเข้ารอบด้วยผลประตูรวม สาม ประตูต่อ สอง สลาเวียปาร์กกับอาร์เซนอลนะครับ สลาเวียปาร์คพ่ายกับอาร์เซนอลไป ศูนย์ ประตูต่อ สี่ รวมผล สอง นัดนะครับ อาร์เซนอลได้ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม ห้า ประตูต่อ หนึ่ง สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ก็จะมีโปรแกรมฟอร์ทูน่าลีกาของเช็กนะครับ โดยเตะ เอ่อเวลา ห้าทุ่มนะครับ โบฮีเมียน หนึ่งเก้าศูนย์ห้า จะพบกับบานิตออตตาวานะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกาสองของเยอรมันนะครับ อีก สาม คู่ แต่ว่ามีอยู่ หนึ่ง คู่ที่เลื่อนไปแล้วนะครับ ก็คือคู่ระหว่างซานเฮาเซ่นครับ จะพบกับทางด้านของฮัมบูร์ก ส่วนอีก สอง คู่ที่เหลือครับ เตะพร้อมกันนะครับ เวลา ห้าทุ่มครึ่ง ดามสตัดจะพบกับกอยเทอร์เฟิร์สนะครับ แล้วก็ไอทับวาชวายพบกับพานเดอร์บอล แล้วก็มีในส่วนของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ หนึ่ง คู่ เตะเวลาเที่ยงคืน เรดดิ้งพบกับคาร์ดิฟ และในส่วนของเซกุนดาลีกาของสเปนก็มี สอง คู่ครับ โดยคู่แรกนั้นเตะเวลาเที่ยงคืน ฟูเอลลาบาดาครับ จะพบกับทางด้านของซาบาเดลครับ ส่วนคู่ดึกนั้นเตะเวลาตีสองครับ กิโรนาจะพบกับซาราโกซา แล้วก็จะมีในส่วนของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสครับ โดยคู่แรกนั้นเตะเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า บาวิสตาจะพบกับปากอสเฟเรล่า ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นเตะเวลาตีสามครับ ฟาเรนจะพบกับสปอร์ติ้งลิสบอน แล้วก็จะมีในส่วนของจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์นะครับ โดยทุกคู่นั้นเตะพร้อมกันหมดเวลาตีหนึ่ง ท็อปออสจะพบกับ เอ็ม วี วี เทสตาพบกับ เอ็กเชเตอร์ โลดาพบกับ เอ็น เอฟ ซี เบดา เอ็น เอ ซี ไดมาเกนครับ จะพบกับทางด้าน เอ แซด อักมาเยาวชนครับยองอูทักพบกับโฟเลนดัม เอฟ ซี ไอโอเฟนจะพบกับอาแจกเยาวชนครับ แล้วก็ทางด้านของดอทเดสพบกับเดนบอร์ด คัมบูพบกับเฮลมอสสปอร์ต ในส่วนของโปรแกรมบุนเดสลีกาเยอรมันก็มีหนึ่งคู่ แต่เวลาตีหนึ่งครึ่งไลซิกจะพบกับฮอฟเฟนไฮม์ แล้วก็ในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสก็มีหนึ่งคู่เช่นกัน โดยเตะเวลาตีสองลิวจะพบกับมงปริเย่ ในส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีหนึ่งคู่ เตะเวลาตีสองเช่นกัน เอเวอร์ตันจะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ และในส่วนของซีเรียบีอิตาลีก็มีหนึ่งคู่ เตะเวลาตีสองสเปาจะพบกับอาโคลี ในส่วนของเจลีก็มีหนึ่งคู่ครับ คอนเซเรซัปโปโลฮะทีมของเจ้าเจชนาทิพย์ครับจะพบกับทางด้านของโยโกฮาม่ามารินอสทีมของ เอ่อทีเอ่อธีทรบุญมาทันนั่นเอง โดยเตะเวลาห้าโมงเย็นนะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สิบห้า เมษายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพจ YouTube ของเราด้วยนะครับ รายงานผลบอลเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานไว้ณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะจ๊ะ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ